เก็บก่อนเก็บก่อนนะเก็บด้วยเก็บกับน้องด้วยเก็บอีกเก็บอีก เก็บก่อน โอ้ตกมาแล้วลูกเก็บดิลูกเอาเก็บใหม่เก็บใหม่ลูก เก็บกับน้องเก็บก่อน น้องให้ทิปเก็บก่อน เก็บสูงเก็บเก็บบนสูง ขอบคุณครับก่อน เก็บอีกลูกเก็บอีกเก็บอีกเก็บอีกเก็บเก็บบนสูงบนสูง ขอบคุณครับก่อนเร็วครับก่อนครับก่อน ครับก่อน
ดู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 เอาขาหลังดูค่ะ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 พี่ๆดูทำค่ะไม่เลียวไม่เลียวไม่เลียว <laughs> ดูค่ะนี่อีก แสบสุดๆยอมยอมยอม ไปไปสวัสดีค่ะ ก่อนกลับบ้านก็ชำระล้างทำความสะอาดร่างกายค่ะพี่ๆคืออย่านอนลูกอย่านอนอย่านอนอย่านอน ทำความโอ้ยอ่ะเต็มที่เขาไปเลยอ่ะ ถูกใจไปเลยลูก ก่อนกลับบ้านนะคะ มันจะสวยๆเดินหน่อย <laughs> อาบน้ำให้สองแสบก่อนค่ะพี่ๆล้างเนื้อล้างตัวเนาะเพราะว่าเด็กๆก็เล่นดินกันทั้งวันเลยนะคะก็ทำความสะอาดเนื้อตัวกันก่อนค่ะ ตาอ้วนฉีดตรงก้นให้พ่อแสนหน่อยค่ะเปื้อนสีแดงเต็มเลย อ๋อไปล้างอยู่บ้านเอาโอเค พอดีเหมือนว่าล้างอยู่นี่ก็ไม่สะอาดนะคะถูเหมือนเดิม <laughs> เดี๋ยวค่ะ พ่อลูกพ่อแสนก็แน่นดึบตาแป๋วก็แน่นดึบเลยนะคะ หุ่นหมีกันมากเลยตอนนี้4 โมงกว่าแล้วค่ะกำลังเตรียมตัวกลับบ้านจ้า3 โมงกว่าใกล้4 โมงแล้วนะคะ <laughs> ดูค่ะก้นพ่อแสนติดสีแดงเพราะว่าถูเสานะคะก็เลย มีแดงๆของสีเสาติดมากับก้นนะคะ พอย่างนะไม่ดื่มน้ำหรอกน้องนางเขาคายน้ำออก เขาไม่ดื่มน้ำหรอกค่ะพี่ๆต้องเป็นที่บ้านเขาเท่านั้นค่ะไปแล้วค่ะ ไปดูกันเลยจ้า ไปกันค่ะพี่ๆรอบนี้พ่อจ๋าต้องแก้มือใหม่นะคะ ก็คือไม่ขี่พ่อแสนสุขค่ะจูงไปด้วยกันเลยค่ะพี่ๆค่ะเพราะว่า ถ้า พ่อเผาขึ้นขี่พ่อแสนสุขก็ดูเหมือนน้องนางเขาอยู่ข้างล่างแล้วไม่มีใครช่วยดูข้างล่างนะคะก็เลย ลองจูงกันไปบ้างค่ะพี่ๆเพราะว่าน้องมินนี่เขาไม่กลัวน้องนิกนะคะ เขารู้ว่าน้องนิกรักเขามากนะคะพี่ๆเขาก็แบบ รู้อ่านใจออกว่าใคร กล้าตีเขาหรือไม่กล้าตีเขากล้าดุเขาหรือไม่กล้าดุเขานะคะ โอเคมาเลย มาเลยมาเลย แม่จอดรอข้างหน้านี้เลยค่ะพี่ๆ บรรยากาศตอนนี้ก็แดดก็แอบแรงอยู่นะคะ ให้พี่ๆดูบรรยากาศรอบๆก่อนค่ะ ระหว่างที่รอน้องนางมาเนาะ แอบมีเมฆฝนอยู่ด้วยนะคะเนี่ย นี่น้องนิกถ่ายเป็นเลน กว้างนะคะ ให้กับพี่ๆได้ดูเนาะว่า บริบทรอบข้างเวลาเราเดินกลับบ้านนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ มาลูกมา มาเลยมาเลย คนเก่ง เก่งและรู้จักเดินกลับบ้าน ไม่ดื้อแล้วค่ะพี่ๆ ใครว่าหนูดื้อพูดใหม่นะ หนูเป็นคนเก่งแล้วค่ะ นี่ หนูไม่ดื้อแล้วนะคะ แต่ถ้ามีน้องตูบอยู่ข้างหน้าก็ขออนุญาตวิ่งไปจัดการก่อนเลยค่ะ นี่อีกมุมหนึ่งค่ะ ไปเลย เอาลัดหน้าพ่ออีกแล้ว ลัดหน้าพ่อว่ายังไงลูก จอดเติมน้ำมันบอก จอดเติมน้ำมันกันสักนั้น ยกขาแล้ว น้องนาง น้องนาง ใจเย็นๆลูก ใจเย็นๆ ไปไปไป นาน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  นานนาน ชมได้เดี๋ยวเดียวเอง <laughs> ไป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  แม่จ๋าเพิ่งชมหนูเองลูก <laughs> ขาหลังนี้จะยกเตะตลอดเวลานะคะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่ มาลูกมา ดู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 จะมุดจะมุด จะคุกเข่าจะตีลังกาค่ะพี่พี่ ดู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 เอาขาหลังดูค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะพี่พี่ดูทำค่ะ ไม่เลี้ยวไม่เลี้ยวไม่เลี้ยว <laughs> ดูค่ะ นี่อีก แสบสุดๆ ยอมยอมยอม ไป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  ใครว่าไม่แสบมาดูที่นี่เลยค่ะพี่พี่ดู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 ขาหลังดูขาหลัง คือจะเอาขาหลังไปก่อนขาหน้านะคะพี่พี่ โอ้ยความเด็กน้อยตุยนุ้ยเนาะนี่นอนี่นอ ไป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  จะถึงบ้านกันสักทีไหมเนี่ย <laughs> โอ้นาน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  มียกแข้งมียกขาอีก พ่อจ๋าคือเดินปกติมากนะคะ <laughs> แต่ลูกสาวนี่จอดประมาณ18ตลบค่ะพี่ๆ เอ้ยเนาะ ความตุยนุยกับพ่อจ๋าดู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 ค่ะดูค่ะพี่ๆ ดูค่ะ เขาไม่ได้ลื่นนะคะ ถนนไม่ได้ลื่นเลย แต่ว่าเขาจะทำสไตล์แบบว่าสไลเดอร์ลื่นลงไปอย่างเงี้ยค่ะ ดูค่ะ <laughs> โอ้โห คือ <laughs> ฉลาดมากด้วยความที่น้องอยากเล่น อยากเล่นแต่ว่า คือเล่นยังไงที่มันจะ ไปในทางเดียวกันนะคะก็แกล้งลื่นนะคะ <laughs> แต่งานนี้พ่อจ๋ากับแม่จ๋ารู้ทันนะ เพราะว่าถนนไม่ลื่นนะคะ แต่น้องนางแกล้งลื่นดูค่ะดูค่ะ <laughs> โอ้ยถ้าไม่ได้ถ่ายคลิปมาไว้มา บอกพี่ๆพี่ๆจะเชื่อกันไหมคะเนี่ยดูค่ะดูค่ะพี่ๆดูค่ะ โอ้ยเนาะ ดูค่ะ ไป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 ลูกไป โอ้ยเนาะจังแมน <laughs> สรุปแล้วก็คือ ไม่ว่าพ่อจ๋าจะขี่พ่อแสนสุขหรือว่าพ่อจ๋าจะอยู่ข้างล่าง เดินไปกับ ตาแป๋วก็เหมือนเดิมค่ะ พี่ๆ <laughs> เป็นช้างที่ชอบเล่น ชอบวิ่ง ชอบกลิ้ง ชอบ เขามีอารมณ์ที่สุนทรีนะคะ พี่ๆเรามอง มุมหน้าไปเยอะแล้ว แอบมาดูข้างหลังบ้างดีกว่าค่ะ พี่ๆว่าเป็นอย่างไรเนาะ ตอนนี้ก็คือ <laughs> ไม่ได้ระวังพ่อแสนสุขนะคะ ระวังตาแป๋วค่ะ <laughs> เพราะว่าพ่อแสนสุขเขาก็คือเขาก็นิ่งนะคะพี่ๆแต่ตาแป๋วก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะคะ <laughs> ปกติบ้านอื่นเขาก็อาจจะระวังช้างตัวใหญ่เนาะบ้านเราระวังเบบีค่ะ <laughs> เฮ้ยเนาะ ไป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  <laughs> ต้องพ่วงกันไปค่ะพี่ๆ น้องนางไม่ดื้อแล้วนะ เป็นคนเก่งแล้วใช่ไหมคะลูก เออ เป็นคนเก่งแล้วค่ะ แม่แม่ อ๋อไปเลย เป็นคนเก่งแล้วจ้า ปูนปูนปูน ไปกันต่อจ้าพี่ๆ ตาอ้วนเอาตะขอคล้องไว้กับหูน้องนะคะ คล้องไว้เฉยๆนะคะ พี่ๆ ไม่ได้แบบว่าไปเจาะไปอะไรแล้วดึงเข้ามาไม่ใช่นะคะ เราคล้องไว้กับเหมือนทัดหูให้น้องอะค่ะ บางทีเขาดื้อเขาก็ต้องรู้ว่าเนี่ย ดื้อไม่ได้นะ ห้ามดื้อนะ <laughs> safety ไว้ก่อนเนาะพี่ๆค่ะ เพราะว่าเราพ่วงกันมานะคะ ก็คล้องหูเขาไว้เขาก็จะได้รู้ เพราะว่าตรงนี้ก็ไม่ได้มีแค่เรา 3-4 คนเนาะพี่ๆดูค่ะ อยู่กันทั้งหมู่บ้านเลยนะคะ เอาความปลอดภัยมาดีกว่าเนาะ โอเค ก็ถือว่าวันนี้ก็ เด็กๆก็น่ารักนะคะ ได้เจอ น้องๆ พี่ๆ เพื่อนๆ นักท่องเที่ยวมาให้กำลังใจพ่อแสนสุขด้วย ขอบพระคุณที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อจ๋ากับลูกสาวนะคะ ป่ะป่ะป่ะ มาแล้วจ้า ถึงบ้านแล้วจ้า แม่นิกมาดักรอที่บ้านเลยนะคะ งานนี้ ตุยนุ้ยตุยนุ้ยไม่เตะใบหม่อนยายนะลูก พากันไปไหน เข้าสวนหม่อนแล้วเข้าสวนหม่อนแล้ว ดักทางไว้เลย ดักทางไว้เลย โอ้ยหนอพ่อแสนเนี่ยจะไม่มีท่าทีที่จะแบบว่าห้ามลูกเลยนะคะ คือลูกพาเลี้ยวซ้ายเหมือนเลี้ยวไปสวนหม่อนเมื่อกี้ค่ะ ก็ไม่ได้แบบว่าจะดึงลูกกลับมาหรืออะไร คือเขาตามใจลูกสาวมากนะคะ พี่ๆ ดูค่ะเขาแบบเขาไม่ คือเขาไม่กล้าที่จะแบบขัดใจลูกอย่างเงี้ยค่ะ ลูกจะพาไปซ้ายขวาหน้าหลังตัวเองไม่รู้เรื่องนะคะ ไปกับลูกหมดค่ะ รักเขา โอ้ยจังแมนเนาะเจ้านี่เนาะ นี่แหละเนาะพี่ๆค่ะเขาว่าพอได้รักใครก็รักหมดใจนะคะ ก้นพ่อแสนแดงๆพอดีเขาถูอันตรงเสามาเมื่อกี้นะคะ พี่ๆก้นเขาแดงๆเขาถูเสามานะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆ <laughs> เข้าที่พักกันก่อนค่ะ <laughs> โอ้ยช่วงเย็นๆมานี่แดดแรงเลยค่ะ พี่ๆ เดี๋ยวตอนนี้จะให้พ่อแสนสุขเขาพักก่อนนะคะลำดับต่อไปก็จะเป็นเจ้าหมูน้อย ใจเย็นๆใจเย็นๆลูก <laughs> ก่อนเด็กๆออกไปเราก็เก็บกวาดทำความสะอาดแล้วนะครับ ตู้ <laughs> มาลูกมา คือพ่อแสนสุขนี่ยังไงก็รักลูกนะคะ พี่ๆใจเย็นๆลูกน้องนางใจเย็นๆนิ่งมากนะคะ ลูกสาวพาไปซ้ายฉันก็ไปพาไปขวาฉันก็ไปค่ะรักเขา <laughs> ไม่กล้าขัดใจลูกนะคะ ไม่รู้จักดึงลูกแรงๆด้วยนะคะ ความจริงเขาดึงได้นะคะ ถ้าพ่อแสนดึงพ่อตาแป๋วกลับมาเนี่ย หัวสักหัวคว่ำได้เลยนะคะ พี่ๆเขาทำได้นะคะ แต่เขาไม่เคยทำเลยนะคะ คือเขารักลูกมากนะคะ ที่เด็กๆมีแดงๆติดตัวนะเขาถูเสามานะคะ พี่ๆ เดี๋ยวเย็นๆกว่านี้ก่อนเดี๋ยวสระแฟซ่าสระสบู่ให้เขานะคะอาบน้ำเนาะ นี่ก็มาถึงบ้านโดยสวัสดิภาพขอบพระคุณพี่ๆที่ให้กำลังใจพ่อจ๋านะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ ให้กำลังใจพ่อจ๋ากับหนูน้อยแบบนี้ตลอดไปนะคะ พี่ๆให้เด็กๆพักผ่อนก่อนจ้าสวัสดีค่ะ